สวัสดีครับ ป๊อกสารคามครับผม วันนี้เฮามา เที่ยวนี่ครับ เขื่อน ห้วยพุง หรือว่าเขื่อนที่อยู่ ใต้น้ำตกตำโสดานะครับผม อันนี้เขื่อนห้วยพุง มีเกาะกลางด้วย เป็นภูเขา เป็นวัดป่าเลยครับเด้อพี่น้อง ครับอันนี้ ตั้งอบต.เพิ่นคือสิมันให้รถแมคโครมา ปรับพื้นที่ครับ ปรับพื้นที่นา นี่ครับ นา ปล่องระบายน้ำของเขื่อนครับ ซึ่งเป็นปล่องระบายน้ำที่ส่งน้ำต่อ ลงไป พื้นที่ การเกษตรของชาวบ้าน ครับ ครับ อันนี้คือจะเป็นแก้มลิงแก้มลิงเพื่อ ระบายน้ำเข้ามาล่อ ส่งระบายต่อเพื่อสิลงส่งต่อท่อระบายน้ำ ครับผมอันนี้ครับปากท่อครับ มันสิลงไปเพีย ครับผม อันนี้อันนี้คือก้นอ่าง คุณครับ ท่อ คลองน้ำคลองระบายน้ำที่ออกไปจังซั่นครับลงไปพื้นที่การเกษตร อาจจะ เกือบ ประมาณครึ่งหนึ่งของอำเภอหนองพอก ครับผมตำบลภูกระท่องครับตำบลบึงงามตำบลภูกระท่องตำบลบึงงาม ตำบล อ้อมเมือง อาจจะได้รับ ผลประโยชน์จากคลองระบายน้ำตรงนี้นะครับ ครับ อันนี้คือ สันเขื่อนครับ สันเขื่อนยาวประมาณ สองกิโล ครับผม อันนี้พื้นที่ครับอันนี้เป็นพื้นที่ชาวบ้านก็จะ มาสั่ง หม่องอยู่หม่องเช่าหม่องขายสิ่งขายของครับ สรุปแล้วคือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับตรงนี้ครับ อำเภอหนองพอกมีนะครับเด้อผู้ใดมักสาย สายฟิชชิ่ง สายเบ็ดครับสายหาปลาเด้อ นักสิเบ็ดตกเบ็ดหรือว่า ดำน้ำยิงปลาหรือว่า ยิงปลาหรือว่า พายเรือ ใส่เบ็ดใส่หยังสิครับ ครับ รองรับพี่น้องได้ เดี๋ยวนะรองรับเลยครับเด้ออันนี้รถแมคโครกำลังทำงานเพิ่นไปละครับผม แล้วเราจะอัปเดตไปเรื่อยครับ ปกติ มองมองรถแมคโครอยู่นี่ สิเป็นแพครับแพสำหรับนั่ง นั่งชิลนั่งดื่มนั่งกินครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงครับ ปรับปรุงพื้นที่ น้ำใสครับ ปลาชะโดได้พี่น้องนี่อยู่นี่ อยากบอกเลย หลาย เห็นช่อง YouTube ช่องหนึ่งเป็นมา ถ่ายทำอยู่นี่เป็นประจำครับช่องแซ่บมั่วครัวปลาแดกกับคนแถวนี้แหละ นี่นะ นี่เป็นแค่สำหรับ ให้นักท่องเที่ยว มาพักผ่อนหย่อนใจครับ นั่งชิลนั่งดื่มนั่งกินครับ น้ำหนาฮ้อนหนาหยังช่วงนี้ก็หนาหนาวก็บ่ปานใดดอก ว่าน้ำบรรยากาศดีแฮงครับ สำหรับมานั่ง ปิกนิกกันเนาะ เรื่องพี่น้อง นี่คือ พื้นที่ ใต้เขื่อนครับ ยังเป็นป่าแล้วก็เป็นไร่มันสำปะหลัง ครับผม สูงอยู่ครับ จาก สันเขื่อนลงไปหา ตีนเขื่อนเนี่ยประมาณ น่าจะไม่ต่ำกว่าสามสิบเมตร ครับ ประมาณสามสิบเมตรครับพี่น้อง เดี๋ยวครับผมจะถ่ายบรรยากาศ ให้พี่น้องเบิ่ง ครับผม ครับผม ขึ้นไปข้างบนนะครับ ต้องเห็นมือผมเนาะ ครับคุณ ครับผม น้ำตกถ้ำโสดาอยู่พุ่นแล้วครับ ของเขาเห็นบ่ ประมาณนั้น ประมาณนี้ ตกถ้ำโสดา รถขึ้นไปฮอดครับ รถยนต์ขึ้นไปถึง ลานจอดรถ ก่อนจะลงไป สู่หน้าผาที่เป็นน้ำตกถ้ำโสดาที่เป็นหน้าหน้าหน้าถ้ำ ครับผม สะดวกครับทางคอนกรีต ถึงสันเขาเลยครับ ครับ ก็เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดไม่ใหญ่ครับแต่ว่าเป็นการ กั้นระหว่างภูเขา สองฝั่งใส่กันครับ แล้ววันนี้พื้นที่น้ำท่วม พื้นที่น้ำก็สิประมาณว่าเขาไปตามซอกเขาไหมครับตามซอกเขาหลายหลายซอกครับ นี่ซอกซอกน้ำตกถ้ำโสดาซอกนี้ก็ มีซอกหนึ่ง ครับผม กล้องบ่อัปเดตกล้องบ่ โฟกัสทั้งบนก็เป็นซอกหนึ่งครับ โอ้นทั้งบนอีกเป็นซอกหนึ่งครับตัวนั้นซอกนั้นซอกนั้นเขาไปเลือกครับ ครับ เลิกครับ ปลา พื้นที่หาปลาครับสำหรับชาวบ้านครับเฮ็ดประมงน้ำจืด หาอยู่หากิน ได้ขายพุ่นละผู้ว่าขี้คร้าน ครับ จ้ะ อันนี้ฝั่งนี้เนาะครับเนาะ ฝั่งนี้ กำลังมีการบูรณะ ปรับปรุงพื้นที่ รถแมคโครกำลังทำงานครับผม ทางนี้ก็บ่ทันได้มีแขกคนปานใดหรอกครับพวกแพพวกหยังก็ เงียบ สงบครับ ครับผม ไปเดี๋ยวพาไปอัปเดตฝั่งทางนู้นครับทางนู้นเห็นแพครับเลี้ยงไล่กันเต็มฝั่งเลยกันครับ แต่บ่ทันได้แน่ใจว่าสิมีนักท่องเที่ยว มาพักผ่อนบ่มื้อนี้ อันนี้ช่วงนี้ก็เป็นเวลา ค่ำเติบครับ สิบห้านาฬิกาสิบหกนาที ครับผม ครับ ไปพี่น้อง เอาไปเบิ่งน้ำกัน ครับ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งของเขื่อนครับช่วงกลางเขื่อนครับที่เป็นซอกเขาเข้าไปพูนครับในน้ำพื้นที่ตรงนี้กว้าง ยาวลึกเข้าไปในซอกเขาครับ พื้นที่ <coughs> ขยายพันธุ์ ปลา พื้นที่หาอยู่หากินหลายขึ้นครับ ทิวทัศน์ธรรมชาติภูเขาครับ ฝั่งทางนั้นเป็น <coughs> เป็นวัดป่าครับอยู่เกาะพอดีเลย ครับ บรรยากาศครับ ยามมื้อเช้าฟังเสียงไก่ป่าขัน หม้องหาอยู่หากินหม้องพักผ่อนหย่อนใจครับหลาย อำเภอหนองพอกก็เป็นอีก ตำแหน่งหนึ่งที่ตั้งหนึ่งครับ สำหรับ นักเดินทาง นักท่องเที่ยว นี่หม้องให้ พักผ่อนหลายหม้องครับ นางเอกกำลังถ่ายรูปเซลฟี่ อันผู้บ่รู้จักเลี้ยว ไปฟังนั่นครับผมพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน ติดตาม ครับผม อีกฝั่งหนึ่งครับแสงบ่มี ครับผม อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ เป็น บรรยากาศปกติครับ ครับ พี่น้องอยู่แถวนี้กันผู้ใด บ่มีหม่องไปหานั่งเล่นนั่งชิลก็ เชิญนะครับเด้อทางนี้เด้อ เขื่อนห้วยพุง น้ำตกถ้ำโสดา ตำบลภูเขาทอง อำเภอหนองพอกครับ จังหวัดร้อยเอ็ด ครับผม เป็นอีกหม่องหนึ่งครับผมสำหรับนั่งกิน ลมชมวิวดื่มด่ำบรรยากาศครับ น้ำภูเขา วิวธรรมชาติครับผม ครับผม ก็สิมี ก็แล้วแต่ซุ้มครับแล้วแต่ เจ้าของซุ้ม อาจจะมีเรือ ให้พายเล่นหรือว่าห่วงยาง ครับ เสื้อชูชีพ สำหรับลูกหลานครับ มาเล่นน้ำก็ย้านตกน้ำเนาะ เดี๋ยวเผลอ มีเสื้อชูชีพครับ รองรับ support ความปลอดภัยให้พี่ให้น้องครับให้ลูกให้หลานเราเนาะเวลามาเล่นมาพักผ่อนหย่อนใจครับ
จ้า ฮัลโหล
ครับ อันนี้เป็นทางสันเขื่อนครับ บรรยากาศครับฝนตกลิ้นครับมื้อนี้ครับ เดือนมกราแต่ว่ามีฝนครับ
โอ้ ของเก่าเราบ่ล่ะ
วันที่ สิบสองมกราแต่มีฝนตก เป็นเหตุการณ์ผิดปกติจากธรรมชาติ เขาเรียกว่าฝน
ประกวด
หลงฤดู ครับ
ประกวดก็บ่เอาดอก มันบ่คือจั่งเช่าตายตัวแล้วได้เงินเลย ประกวดจักสิได้รางวัลเท่าใด ชมเชยก็สิได้เท่าใด
ครับผม
เพราะว่าเรามีคนเอาดอก
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการ
นี่ล่ะเขาบ่
อัปเดต
เรา
รีวิว โอ้เสียงเพียงหมดดัง เสียงรถไถติดเครื่องเสียงครับ แล่นผ่าน <laughs> ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มรถไถครับ เจ้าทินเจ้าทิน ครับผมอันนี้ก็เป็น บรรยากาศรีวิว สถานที่ท่องเที่ยว อีกที่หนึ่งของอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หม่องพักผ่อนหย่อนใจนะพี่น้องเนาะ ครับผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์เด้อ ครับผมหรือว่าคอมเมนต์มาว่าอยากให้ไปถ่ายหม่องนั้นหม่องนี้นะจังหวัดร้อยเอ็ด ถ้าผมมีเวลาผมก็สิ ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ